พระและชีเป็นปอบเข้ามาสิงร่างชาวบ้านกินอวัยวะภายในจนหมด ไม่มีอาหารกิน จึงออกไปจากวัดตอนกลางคืน เพื่อจับมนุษย์กินด้วยตัวเอง เดินลากเท้าที่มีโซ่ล่ามอยู่ เหมือนโซ่ตรวนของนักโทษ ทะลุผ่านประตูออกไป บางก็มาในสภาพปกติ บางก็มาในสภาพน่าสยดสยอง ที่ข้างใต้นั้น มีสัตว์ประหลาดดวงตาเรืองแสงสีแดงคู่ใหญ่จำนวนมาก ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนี้เกิดขึ้นราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านเล่าลือกันว่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน จะเห็นพระอุ้มหมาดำและแม่ชีอุ้มแมวดำมาจากไหนก็ไม่รู้ เดินไปทั่วหมู่บ้าน สบงของพระนั้นดูเก่าๆขาดๆและสกปรกเหมือนคลุกกับดินมาผิดแปลกไปจากพระปกติ พวกเขาจะเคาะประตูหรือส่งเสียงร้องเรียกคนในบ้านให้ออกมา หากใครขานรับหรือสบตากับพระหรือชี ก็จะมีอันเป็นไปหรือถูกปอบเข้า บางคนกลายเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดไม่จา อยู่แต่ในบ้าน ชอบกินแต่ของดิบๆ บางคนก็กลายเป็นคนใจร้อน พูดจาหยาบคาย อาละวาดใส่ผู้คนรอบข้าง แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ คนเหล่านี้จะอายุสั้น และเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ด้วยสาเหตุที่อธิบายไม่ได้ หรือไหลตาย หากนำศพไปตรวจสอบก็จะพบว่าอวัยวะภายใน เช่น ตับไตไส้พุงหายไปเกลี้ยง ทั้งที่ร่างกายไม่มีบาดแผลภายนอกเลยแม้แต่น้อย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นลือกันไปว่า พระและชีเป็นปอบเข้ามาสิงร่างชาวบ้านกินอวัยวะภายในจนหมด ส่วนหมาดำและแมวดำก็เป็นปอบที่ทั้งคู่เลี้ยงไว้ นับตั้งแต่นั้นมา เมื่อยามโพล้เพล้พระอาทิตย์ลาลับ ชาวบ้านก็รีบกลับบ้าน ปิดประตูบ้านอย่างแน่นหนา ทั้งยังสอนลูกหลานให้รีบกลับบ้านก่อนมืดค่ำ อย่าทะเลถลายตอนกลางคืน แม้จะอยู่ในบ้านแล้ว แต่ถ้ามีใครเรียกชื่อ ก็ห้ามขานรับเด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า ว่านไฟและใบหน่าสามารถป้องกันผีปอบได้ บ้านไหนที่เชื่อเรื่องผีปอบ ก็มักจะหาซื้อมาปลูกหรือประดับไว้ตรงหน้าบ้าน หรือพกติดตัวเวลาเดินทางไปไหนมาไหน หลายคนเชื่อว่าพระและชีอยู่วัดตามปกติ แต่ชอบเล่นคุณไสย ใช้วิชาต้องห้ามและโดนของเข้าตัว ทำให้ต้องกลายเป็นปอบ จากนั้นก็ถูกไล่ออกจากวัด ทั้งคู่จึงเดินไปตามหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศโดยไม่มีสิ้นสุด ทำให้ตำนานนี้โด่งดังไปหลายจังหวัด ในปัจจุบันมีผู้โต้แย้งว่า ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แม้จะมีพระและชีตัวจริง แต่ทั้งคู่เป็นแค่คนธรรมดา เป็นการนำเรื่องจริงมาผสมกับเรื่องแต่งให้ดูน่าหวาดกลัว สร้างขึ้นมาเพื่อสอนให้ลูกๆหลานๆ รีบกลับบ้านตอนที่ยังมีแสงสว่างอยู่ เพราะหากกลับบ้านหลังพระอาทิตย์ตก ก็อาจเกิดอุบัติเหตุ หรือถูกโจรปล้นเอาได้ คาดว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนยุคนั้น ตำนานหงส์ทองยักษ์กินคน วัดห้วยลึก ผู้ที่เคยขับรถไปยังเส้นทางถนนเพชรเกษม คงจะเคยได้เห็นหงส์ยักษ์สีทองตัวใหญ่ ที่ตั้งยืนเด่นเป็นสง่า ฝั่งถนนขาเข้าจังหวัด อยู่ริมทางหลวง รูปปั้นหงส์ยักษ์นี้ ตั้งอยู่ทางเข้าวัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ด้านนอกเคลือบสีทองสวยเด่นเป็นสง่า เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของวัดห้วยลึก ที่ใครๆมาก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ตอนแรกรูปปั้นอยู่ลึกเข้าไป แต่ภายหลังเนื่องจากการปรับปรุงขยายถนนทำให้กินพื้นที่ และส่งผลให้บริเวณจะงอยปากของหงส์ยักษ์นี้ ยื่นออกมาอยู่บริเวณกลางถนนเลยทีเดียว ช่วงราวปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ้าอาวาสวัดห้วยลึก สั่งให้สร้างหงส์ยักษ์ตัวนี้ โดยใช้เหล็กซึ่งเป็นวัสดุที่เคยสร้างทางรถไฟเก่า มาเชื่อมต่อเป็นโครงเหล็กด้านใน แล้วจึงโบกปูนปั้นเป็นรูปหงส์ และให้หันหน้าออกไปทางถนนเพชรเกษม มีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นที่รองรับเหล่าเทพเทวดา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของวัด และผู้มีศรัทธา และรูปปั้นหงส์ก็สร้างเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากที่สร้างรูปปั้นหงส์เสร็จ ชาวบ้านก็เริ่มพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดที่อธิบายไม่ได้ เช่น ช่วงที่มีการขยายถนน มีช่างก่อสร้าง ฝันเห็นหงส์ยักษ์วิ่งเข้ามาโจมตีด้วยท่าทางดุร้าย ระฆังที่เคยอยู่บริเวณจะงอยปากของหงส์ยักษ์ อยู่ดีๆก็หายไป มีข่าวลือว่ามันตกลงมาทำให้คนที่อยู่ด้านล่างนั้นเสียชีวิต ในยามเช้าจะเห็นจะงอยปากของหงส์ยักษ์ มีคราบสีแดงๆเหมือนเลือด และบางคนที่ขับรถผ่านวัดห้วยลึกในยามค่ำคืน ก็บอกว่าเห็นหงส์วิ่งหรือบินข้ามไปข้ามมาสองฝั่งถนน ผู้คนเชื่อว่าหงส์ยักษ์อาละวาด เพราะมันไม่ได้รับการเซ่นไหว้ ไม่มีอาหารกิน จึงออกไปจากวัดตอนกลางคืน เพื่อจับมนุษย์กินด้วยตัวเอง บางคนก็บอกว่าเพราะมันเหงา ไม่มีเพื่อนหรือคู่คิด ทางวัดห้วยลึกที่ทราบเรื่องข่าวลือเหล่านี้ จึงได้ปรึกษากัน และแก้ปัญหาด้วยการนำของไปเซ่นไหว้ ทาสีรูปปั้นของหงส์ที่แต่เดิมเป็นสีขาว ให้เป็นสีทองน่ามอง นำโซ่ไปล่ามที่ขาของหงส์ยักษ์ เพื่อไม่ให้มันออกไปจากวัดได้อีก และสร้างรูปปั้นหงส์ตัวเมียสีเขียวอีกตัวไว้ข้างๆกัน ไม่ให้ออกไปสร้างอันตรายแก่ผู้คน อันที่จริงแล้วเจ้าอาวาสอธิบายว่า ระฆังบนจะงอยปากนั้น ทางวัดสั่งให้นำออกไป เพราะเกรงจะหล่นลงมาเป็นอันตรายกับรถหรือคนข้างล่าง ส่วนหงส์ที่บินไปมาตามถนน บางคนเห็นบางคนไม่เห็น ก็สุดแท้แต่บุญบารมีของคนคนนั้น ณ ปัจจุบัน รูปปั้นหงส์ทองไม่ได้ออกอาละวาด หรือสร้างความกลัวแก่ใครอีกต่อไป มันกลายเป็นจุดเช็คอินสุดฮิตสำหรับเหล่านักท่องเที่ยว และเป็นสถานที่กราบไหว้ขอพรอันโด่งดัง ตำนานโรงเรียนเรือนจำเก่า จังหวัดระยอง สี่เจ็ดหนึ่ง โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เคยเป็นเรือนจำเก่า เป็นเรือนจำกลางประจำจังหวัด แต่เพราะความแออัด ทำให้ต้องโยกย้ายไปสร้างเรือนจำแห่งใหม่ พื้นที่บริเวณนี้จึงถูกทิ้งร้าง ก่อนที่จะมีการพัฒนา สร้างเป็นโรงเรียนมัธยมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอาคารเรียนเจ็ดชั้น และอาคารอเนกประสงค์สามชั้น เรื่องหลอนของโรงเรียนนี้ มาจากแม่บ้านและครูที่เดินไปห้องเก็บของชั้นสามด้วยกัน ห้องเก็บของมักจะถูกคล้องด้วยโซ่ และล็อกด้วยกุญแจเสมอเมื่อไม่ได้ใช้งาน เมื่อทั้งสองไปถึงหน้าประตูห้องเก็บของ ก็ได้ยินเสียงโครมครามเหมือนคนกระแทกประตู จึงได้ถามว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ก็ไม่ได้คำตอบ เมื่อจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เสียงกระแทกประตูก็ดังรุนแรงขึ้น ทำให้แม่บ้านและครูตกใจวิ่งหนีไปไกล จนเมื่อตั้งสติได้ และคิดว่าอาจจะมีคนถูกขังอยู่ข้างใน ทั้งสองจึงกลับเข้าไปดูอีกครั้ง และได้ไขประตูเข้าไป ทว่า ทั้งห้องมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีหน้าต่างที่จะทำให้เกิดลมได้ด้วยซ้ำ มีแต่กระจกบานเล็กติดไว้ แม่บ้านและครูรีบปิดประตูล็อกห้อง และลงไปชั้นล่างอย่างรวดเร็ว เพราะรู้ว่าเจอดีเข้าให้แล้ว และอีกเรื่องเล่าหนึ่ง เป็นประสบการณ์หลอนของนักเรียนหญิง เธอเดินไปเข้าห้องน้ำชั้นเจ็ดคนเดียว ตอนที่กำลังทำธุระอยู่นั้น จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียง เหมือนคนลากโซ่ไปตามพื้น คิดว่าเป็นแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด จึงส่งเสียงถามออกไป ทว่า ไม่มีใครตอบกลับ มีแต่เสียงลากโซ่ที่ยังคงดังไม่หยุด นักเรียนหญิงคิดว่าคงเป็นแม่บ้านนั่นแหละ จนกระทั่งทำธุระเรียบร้อย เปิดประตูออกมา เธอจึงได้เห็นเงาสีดำๆ เดินลากเท้าที่มีโซ่ล่ามอยู่ เหมือนโซ่ตรวนของนักโทษ ทะลุผ่านประตูออกไป นักเรียนหญิงตกใจ กรีดร้องเสียงดัง แล้วรีบวิ่งกลับไปที่ห้องเรียน และเป็นลมหมดสติไปด้วยความกลัว นอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์ลี้ลับที่ชวนให้อกสั่นขวัญแขวนเล็กๆ เช่น ลูกบิดประตูบิดได้เอง ประตูเปิดเอง ทั้งที่ในห้องไม่มีหน้าต่างหรือทางลมผ่าน หรือเสียงกระซิบแผ่วเบา ทั้งที่ในห้องไม่มีใคร ทางผู้บริหารของโรงเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่รู้เรื่องนี้ ก็ได้จัดพิธีทำบุญ และสร้างหอพระขึ้นที่หน้าอาคารเรียน เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียน ครู และเหล่าบุคลากรในโรงเรียน จนกระทั่งในปัจจุบัน เรื่องเล่าเหล่านี้กลายเป็นเพียงตำนานประจำโรงเรียนเท่านั้น ตำนานหลอน ด้ายแดงและอาจารย์ใหญ่ มหาวิทยาลัยดัง จังหวัดปัตตานี มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดปัตตานี เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับความหลอนมากมาย โดยเฉพาะในตึกกายวิภาคศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้เก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ และอาจารย์ใหญ่ที่ว่านี้ ก็คือผู้ที่อุทิศร่างหลังความตาย ให้เหล่านักศึกษาแพทย์ ได้ทำการวิเคราะห์ เพื่อผลประโยชน์ทางการแพทย์ในอนาคต เรื่องหลอนที่ว่านี้ ถือเป็นตำนานที่ทุกคนในมหาวิทยาลัย ต้องเคยได้ยิน ว่ากันว่า ในวันแรกของการเปิดเทอม นักศึกษาชายคนหนึ่ง เดินหาลิฟต์ในตึกกายวิภาคศาสตร์ เขาพบยาม จึงถามทางไปที่ลิฟต์ ยามก็ชี้ทางให้ นักศึกษาเห็นว่า ที่ข้อมือของยามคนนี้ มีด้ายแดงผูกอยู่ด้วย แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไร เพราะกำลังรีบ เมื่อเข้าไปในลิฟต์ และกดไปชั้นห้า ลิฟต์กลับพาเขาไปที่ชั้นสอง และนิ่งอยู่นาน ราวกับกำลังรอคน นักศึกษาชายคิดว่าลิฟต์เสีย ทว่าเพียงครู่เดียวมันก็ปิด และเขาก็ไม่เคยเห็นยามคนนี้อีกเลย แต่นักศึกษาได้รู้เรื่องจากรุ่นพี่ในภายหลัง ว่าตึกนี้ไม่มียาม ชั้นสองที่ลิฟต์จอด ก็เป็นชั้นที่ใช้เก็บร่างอาจารย์ใหญ่ และคนที่ตายแล้ว มักจะผูกด้ายสีแดง ไว้ที่ข้อมือของอาจารย์ใหญ่ คนเป็นจะไม่ผูกกัน ได้ยินเพียงแค่นั้น นักศึกษาชายก็รู้ว่า เจอดีเข้าให้แล้ว และอีกเรื่องหนึ่ง ก็หลอนไม่แพ้กัน เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนกลางคืน นักศึกษาชายคนหนึ่งกลับบ้านดึก เพราะทำรายงานไม่เสร็จ ตอนที่เดินไปส่งรายงาน ที่ตึกกายวิภาคศาสตร์ กำลังจะกลับบ้าน ก็ราวตีหนึ่งตีสองแล้ว เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ และถามด้วยความสงสัยว่า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ชายคนนั้นก็หันหน้ามา เผยให้เห็นท้อง ที่มีอวัยวะภายในไหลออกมา แถมยังแสยะยิ้มหน้าขนลุกส่งให้ นักศึกษาชายเห็นภาพนั้นแล้ว ก็ตกใจสลบไปทั้งอย่างนั้น และไม่สบายขวัญหายไปหลายวันเลยทีเดียว นอกจากนี้ ยังมีหลายคนที่บอกว่า เห็นวิญญาณของพยาบาล หมอ หรือแม้กระทั่งคนไข้ บางก็มาในสภาพปกติ บางก็มาในสภาพน่าสยดสยอง หลายคนเชื่อว่า วิญญาณบางคนยังมีเรื่องติดค้างใจ จึงไม่ยอมไปสู่สุคติ หรือบางรายอาจจะเสียชีวิตโดยไม่รู้ แม้กระทั่งตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว จึงมักจะออกมาปรากฏตัว ทักทายเหล่านักศึกษา เจ้าหน้าที่ หรืออาจารย์ที่อยู่คนเดียวในยามดึกเสมอ ตำนานอาถรรพ์สะพานมิตรภาพไทยลาวสอง เชื่อว่าสร้างทับที่ถ้ำพญานาค สะพานมิตรภาพไทยลาวสอง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย เข้ากับแขวงสุวรรณเขตของประเทศลาว เป็นสถานที่สำคัญระหว่างสองประเทศ และมีตำนานอาถรรพ์เล่าขานกันมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อันที่จริงแล้วก่อนที่จะมีการก่อสร้าง ได้มีคนทรงมาห้ามไว้ว่าไม่ควรสร้างสะพานบริเวณนี้ เพราะมันทับที่ของถ้ำพญานาค อาจทำให้พญานาคโกรธ และส่งผลให้เกิดความเสียหายที่มิอาจรู้ได้ ชาวบ้านเองก็เชื่อว่ามีพญานาคอยู่จริง เพราะมีผู้พบเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีครีบคล้ายปลา ว่ายทวนไปทวนกระแสน้ำอยู่หลายครั้ง แต่ความเชื่อเหล่านี้ไม่สามารถขัดขวางโครงการก่อสร้างสะพานได้ ในระหว่างการก่อสร้าง ได้เกิดอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของเหล่าคนงาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจนกลายเป็นข่าวใหญ่อยู่หลายครั้ง มีทั้งผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้สูญหาย ทั้งชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ นอกจากนั้น คนงานยังรู้สึกได้ถึงลางร้าย จากการก่อสร้างสะพานนี้อยู่บ่อยๆ เช่น มีคนไปฆ่าตัวตายในสำนักงานที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ คนงานตกนั่งร้านเสียชีวิต มีคนจมน้ำตายในระหว่างการก่อสร้าง ทว่าที่ลึกลับสุดๆก็คือ เสาต้นที่สิบเอ็ดของสะพานมิตรภาพไทยลาวนี้ คนงานไม่สามารถตอกเสาเข็มได้ พวกเขาพยายามตอกจนเสาเข็มหัก จึงต้องส่งนักประดาน้ำลงไปดู ซึ่งนักประดาน้ำที่ดำลงไปได้พักเดียว กลับขึ้นมาด้วยความสั่นเทาหวาดกลัวสุดชีวิต และบอกว่าที่ข้างใต้นั้น มีสัตว์ประหลาดดวงตาเรืองแสงสีแดงคู่ใหญ่จำนวนมาก มีลำตัวยาวสีเขียวเลื้อยคดเคี้ยวอยู่บริเวณเสาเข็ม แต่ผู้ก่อสร้างก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสะพานให้ได้ พวกเขาจึงเอาปูนเทลงตอหม้อเสาของเสาต้นนี้ และก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีก ไม่ว่าจะเติมปูนลงไปมากเท่าไหร่ มันก็ไม่ยอมเต็มสักที กว่าจะเติมได้เต็ม ก็ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าเสาทุกต้น แต่การก่อสร้างก็สามารถดำเนินต่อไปได้ จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในช่วงวันเข้าพรรษา ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ยามที่ไซต์งานก่อสร้างเล่าว่า มีคนสวมชุดขาวมาบอกให้หยุดการก่อสร้างหนึ่งวัน เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา แต่วิศวกรชาวญี่ปุ่นไม่เชื่อเรื่องนี้ เขาได้ทำการก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับเสาด้วยตัวเอง ซึ่งเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่ส่งผลให้วิศวกรชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตทันทีหนึ่งคน นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บเจ็ดคน และหายสาบสูญไปกับสายน้ำอีกแปดคน กลายเป็นข่าวใหญ่ในช่วงเวลานั้น ทำให้คนงานไทยและลาวไม่กล้าทำงานต่อ เพราะกลัวว่าจะมีอาถรรพ์ เหลือเพียงคนงานต่างชาติยังคงทำงานต่อ สะพานจึงสร้างต่อไปได้ โดยเว้นเสาต้นที่สิบเอ็ดไปก่อน อุบัติเหตุครั้งใหญ่นี้ สร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านอย่างมาก พวกเขากลัวว่าหากดันทุรังสร้างต่อไป อาจทำให้พญานาคโกรธมากขึ้น จึงได้รวมตัวต่อต้านการก่อสร้าง เจ้าหน้าที่อากรจังหวัดจึงได้ไปปรึกษาคนทรง และได้รับคำแนะนำให้ตั้งศาลพญานาคไว้ใกล้ๆบริเวณก่อสร้าง เพื่อเป็นการขอขมาและขออนุญาตก่อสร้างสะพาน การก่อสร้างสะพานจึงดำเนินต่อไปจนเสร็จสิ้น และเปิดใช้งานได้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กว่าที่สะพานมิตรภาพไทยลาวสองจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้ ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพราะความประมาทหรือความลี้ลับก็ตาม และทุกวันนี้ก็ยังมีผู้คนเชื่อว่าใต้สะพานแห่งนี้มีถ้ำของพญานาคอยู่จริงๆ